สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่องมีตังกับปอที Channel นะคะ
Channel
วันนี้นะคะเราจะพามากินขนมยุค เก้าสิบ เลยนะคะสมัยพ่อแม่ของน้องมีตังแล้วก็คุณปู่นะคะ
ว้า กินนี่
เรามาชิมกันเลยนะคะทุกคน
ว้า
อ่ะเรามาเอาอันแรก
อ่ะน้องเริ่มเริ่ม
อันแรกนะคะน้องมีตังอยากลองกินก่อนค่ะเลยอันแรกน้องมีตังอยากลองชิมอันเนี้ย มันเป็นยังไงเป็นจาจาโฮมนะคะ
อ่ะน้องแกะเลย
บ้านประกอบ บ้านชาวนานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาลองแกะเลยค่ะก็เรารู้สึกว่าด้านหลังมันแบนๆอ่ะ เฮ้ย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 
น่ะ เฮ้ยเลยอ่ะ
แล้วก็มันมีขนมนะ เฮ้ย มันมีประกอบแค่นี้เหรอ อ๋อ ด้านหลังมีด้วย อ๋อ
เลยอ่ะ
โห น่าเล่นมาก
ไหนลองกินขนมดูสิขนมเป็นไงมั่งน้องลองกินดูสิ
ขนมเหรอ อันนี้
ว่ามันจะเหมือนกันไหม
เดี๋ยวค่อยแกะก่อนนะทุกคนเราก็จะมาลองชิมขนมนะคะ เพราะไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยกิน เคยกินแต่ เคยเคยเห็นแต่เอ่มคนดัก อุ้ย
อุ้ย
อู้
ไอ้พวกนี้เวลา
หอมมาก ทุกคนดูนะลองชิมดู
หอม
รสปาปริก้า
อืมอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยพี่จ้ะ
อืมอร่อยนะมันแค่แบบกรุบกรับอ่ะ มันมีของเล่นต่อด้วยแล้วก็แบบสนุกมาก
กุบกุบกับกับ
ต่อไปนะคะ เราจะมากินขนมมะเขือเทศนะ คะช่วงนี้นะคะน้องมีตังไม่ค่อยเห็นเลยเขาน่าจะไม่ค่อยผลิตแล้วนะคะ
เออ
เห็นแต่ห่อใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
ปูก็ไม่เห็นเมื่อแหละ
ทุกคนก็จะเป็นขนมมะเขือเทศนะคะ
เออ
หรือขนมอบกรอบ รสซอสมะเขือเทศนะคะ ทุกคนเราจะมาลองชิมกัน
เอา
อบเลือดอ่าได้แล้ว
เนาะ
นี่ค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นะเรามาลองชิมกันค่ะ อืม
อืม
มันเป็นเหมือนมันเป็นซอสมะเขือเทศอ่ะ
เบือกวะ
มันแบบ กรอบๆอ่ะมันเป็นขนมกรอบๆเลย
สมัยแม่แม่ชอบมากขนมเนี้ย
จริงเหรอ
เด็กๆชอบมันก็นะ
ชอบนมนี่ร้อย
โอ้ก็ชอบมันก็นะ
ห่อใหญ่กว่าเพื่อนกันจ้ะวะห้า
จริงเหรอ
อืม
บาทเออ
ห้าบาท อันนี้ก็ห้าบาท
ใช่
อืม อร่อยดีอะอร่อยอะ ต่อไปนะคะ ต่อไปน้องตังขอไปลองอันนี้ โอเคพอยังแบบ มันไม่เล็กนิดเดียวอะห่อหนึ่งบาทเลยอะดูดิ
ได้
สมัยนี้มีไหม
ไม่มีมีแต่ห่อห้าบาท
ไม่มีแล้วใช่
ไม่มีไหมอ๋อ
กับสิบบาทประมาณนี้มั้ง
เออ
นี่อุ้ยโอ้ทุกคนดูดิ
ว้าว
นี่นะคะ
โอ้เดี๋ยวเมื่อพูดด้วยน้องอาบาทอาบาทมาก็
อืมเนี่ย ดู อืม อืมเราไม่ได้มีมากแต่ได้เยอะอยู่นะแต่ว่ามัน อันเล็กเดียว มันไม่อันใหญ่เลย อืม
แล่จากคนไปหน่อยกินนะกัน
ขอกินขนมมะเขือเทศก่อนอร่อยเลย
ขนมมะเขือเทศอร่อยนะ
อื
อืม
อันสอง
นี่ปาปริก้าหายากแล้วถุงละหนึ่งบาท
เหรอ ตอนนี้ไม่มีแต่ถุงละ
คือคือคิดคือพอเห็นปุ๊บโอ้โหคิดถึงสมัยก่อนเลยคิดถึงสมัยแบบเด็กๆอ่ะขนมห่อละหนึ่งบาทตอนนี้เหรอไม่มีละส่วนมากมัน
อืม อันนี้เรามาลองกิน
สิบบาทยี่สิบบาทนั่นคืออะไร
โบเต้ อันนี้นะคะก็จะเป็นขนมโปเต้นะคะทุกคนห่อละหนึ่งบาทอะคือแบบน่าจะประมาณเท่านี้
โอ้ยย
โอ้โหอีกแล้วเหรอโอ
อ้าวน้องเคยกินเลยเพ่นี่นะคนนี้นะ
้ เออขอกิน
อืม
ในสมัยนี้มันห้าบาทสิบเอ้ยสิบบาทแล้วไหมอ่ะ
เฮ้ยสิบห้าบาท
ห้าบาทสิบบาทประมาณสิบห้าบาทก็ยัง
เออยี่สิบบาทเออนี่เดี๋ยวนี้ห่อบาท
อันนี้ก็มีสิบบาทยี่สิบ
ยี่สิบแล้วนั่นนะตุ่มตามตุ่มตามก็ร้อย
อืม
อืมโอ้ย
อืม อ่ะอ่ะต่อไปก็จะเป็นส้มตำนะห่อละห้าบาทตอนนี้น่าจะว่าประมาณสิบยี่สิบแล้ว
ยี่สิบบาท
อยู่ อืม
อืมแล้วก็นะ
บางซอน
น่ะ
นี
ไอ้พวกที่ไหน
่ เอา
นี่
<laughs>
ตูม ตา
ปูเคยกินไหมปู สมัยปูนุ่มเหมือนพึ่งไหมปู
น่ะนี่นะ เนี่ย อืม
แต่ว่าหนูว่าอันที่อร่อยที่สุดหนูเคยชอบอันนี้มาแบบอร่อยมาก
อืม นี่นี่
เออแม่ก็ชอบเหมือนกันขนมไอ้นั้นอะ
นี่เดี๋ยวว่า
ขนมมะเขือเทศ
อืม
เออ ร้อย ร้อย ร้อย
น้องไม่ตังจะขอลองชิมหน่อยนะอันนี้น้องไม่ตังไม่เคยกินเลยเนี่ยขนมไม้
ขนมไม้
ไม่เคยกินไหมอ่ะ
ไหนอ่ะ ไม่คือ
เคยกินมันหวานมากอร่อยมากไม่รู้อะชอบอะ
จริงเหรอ
<laughs>
โอ้ไม่เคยเห็น
แต่สมัยก่อนมันก็จะจะยาวกว่านี้ไหมอะยาวกว่านี้หน่อย
อืมแล้วมันมีแบบอันใหญ่ๆมั้งไหม
โอ้ โอ้ไม่เคยกิน
ไม่รู้อะ ปูเคยกินไหม
ไม่เคยกิน ก็ไปไหนอ่ะ
แกะยากนิดหน่อยแต่ได้แล้วทุกคน นี่นะคะโอ้เอาเปิดอ้า นั่นเป็นขนมไม้นะ
ไม่แม่กินกัน
อ่ากินเลย โอ้ยทุกคนโอ้เป็นแท่งแบบนี้นะทุกคน
นี่ไง ว้าว
นี่ทุกคนดู
เนี่ย
<laughs> กินเลย
แม่
มันจะติดฟันไหมอ่ะ
อืม
นี่กินอะไร
กินได้
นี่นะเออนั่นแหละเลยกินแล้ว
โอ้
อ่าเสียไม่ออก
<laughs> โปกัดไม่ออก
เจ็บเพื่อกันเลยโอ้โห มันพิษเลยมาจริงอ่ะ
กัดลองกัดละดิ
มานั่นแหละ
ไม่มันเป็นของขนมของเล่นน่ะ
ลองกัดนะ เออ
อืม
โอ้
อันนี้นะคะก็จะเป็นบุหรี่เอ่อ หมากฝรั่งอย่างเงี้ย นะ เราจะมาลองดูเพราะว่าไม่เคยเลยอันนี้คือแม่เคยกินไหม
ไม่ชอบสมัยเด็กๆอ่ะ
ฮะ
มันเท่ดี
<laughs> มันเหมือนสูบบุหรี่อ่ะ
ใช่มันเท่มาก
เหรอ แกะยากนิดหน่อย
ถ้าส่วนมากเด็กผู้ชายเขาจะซื้อกัน
อืมแกะแบบนี้เลยโอ้ยโอ้ยมันเหมือนมากเลยอ่ะมันเหมือนบุหรี่จริงอ่ะดูดิ
นะ
ดูดิมันเป็นรูปแมวอ่ะดูดิ <laughs> มันเป็นสีแดงกับ
เออ
นะเปิดดู
สีดำ เฮ้ยมันเป็นแบบถุงแบบ มัน ใส่ยาเฮ้ยเฮ้ย อืม
เนี่ยทำแบบเนี้ย
เออเหรอจริงเหรอ อ่ะ มาลองนี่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  เดียวโอ้ยเบอร์
รถเข้ารูป
มาไหม
ไม่มันมัน
เออ
มันต้องบอกก่อนว่า
มันสมัยเด็กๆนะเขาก็บางทีไม่ได้กินซื้อมาแบบสนุกสนุกนะ
อ๋อเหรอแต่ว่าหนูจะอยากลองชิมดูว่ารสชาติมันเป็นยังไง
อืม
เพราะเป็นครั้งแรกของน้องมีตังเลยเพราะขนมยุคเก้าสิบน้องมีตังไม่เคยน้องเกิดไม่ทันนะ
ไม่เคยเห็นใช่ไหม
ไม่เคยเห็น
หนูมาเก๋เลย
อ้าวหักแล้วไม่เป็นไรลองชิม
มันเป็นหมากฝรั่งเนาะ
มันเป็นเหมือนมันรสชาติมันเหมือนอันไหนวะ เย็นอ่ะเออเออดีอ่ะ
อืม
อร่อยอ่ะ อืม เป่าได้ไหม
อืม
เป่าได้ไหม
เป่าไม่ได้
รสชาติมันเหมือนอันนี้เหรอ
ไม่รู้
เหมือนเคี้ยวกระดาษอ่ะ
ขอปูอะไรขอปูเอาขอปูยาว
เหมือนเคี้ยวกระดาษ
ปูเคี้ยวอะไรปู
ใช่ไหม อ่า เอาไอ้ ไอ้
ไอ้เสียงอ่อยผู้ชาย เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน มันรู้สึก
อืม
เคี้ยวเหมือนกระดาษอ่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเอ่ม
ช็อกโกแลต ไม่ใช่
ลูกอมโกโก้หัวโตนะคะน้ำหนัก ไม่รู้เท่าไหร่
<laughs>
เนี่ยนะคะ
ออกเปิดดูดิ
เราแกะกันเลยดีกว่า
อ่าคือ
นั้นกล่องละหนึ่งบาทไม่ชอบกินมาก
จริงเหรอ อร่อยไหม
ๆอร่อยนะสมัยนั้น
ต้อง เอ้ามันเป็นแบบห่อเฮ้ยมันเหมือนอะไรวะมันเหมือนไอ้
อ๋อ
ลูกหินอะเอาหมดแล้วเหรอ เอาหมดแล้ววะเฮ้ยอยู่อันเดียววะ มันมีอันนี้อีกอันนึง จริงไหม
น้ำหนึ่งบาทเองจะเอาอะไรเยอะแยะ
จะเอาสองห่อ
แต่เมื่อก่อนมันเยอะใหญ่กว่านี้นะที่แม่กิน
โอ้เล็ก เหรอ ทำไมอันนี้มันเล็กจังเลยอะมันเหมือนก้อนหินอะ
นั่นไง
ลองชิมหน่อยสิอ่ะ
เป็นไร
ข้างในมันคืออะไร ไอ้ฮะ
ไม่รู้อ่ะแม่ชอบอร่อยอ่ะ
เอะ
ไม่อร่อยเหรอ๊ มันกินไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันรสชาติแบบ
เอาไม่ได้เอาต่อไปต่อไป
หนูขอเป็นอันนี้ก็แล้วกัน ไม่อยากลองเลย
โอ้อันนี้คือสมัยวัยรุ่นเลยสมัยอืมคิดแคท
จริงเหรอ
ไหนไม่มีแล้วมั้ง
คิดคิด
คิดคิดอะไร คิดคิด
คิดซีคิดซีคาปูชิโน่
ไม่ร้อง
เออ
โอ้ยอ๋อ
ทำไมตรงกลางไม่มีอ่ะ
เออไม่รู้
เอ้า
นั่นน่ะก็แค่เลยกินเลย
มันแกะดูดิ
ว้าวโอ้ my god นี่มันมันจะรู้สึกมัน
กินนะ
คือเห็นแล้วมันคิดถึงอ่ะสมัยเด็กๆอ่ะ
เย็นเย็น อ่ะอ่ะลองอ่ะลองดูลองดู เป็นไง
ยิ่งเคี้ยวยิ่งเคี้ยวเลยยิ่งคิดถึง
จริงเหรอ
ใช่มันมีความรู้สึก
อ่ะ
คิดถึงบรรยากาศเก่าๆอ่ะ
พอปูไม่กิน
กิน
ปูกินไม่ออก
ตายเอาตาเสือปูตา
อ่ะ
มันจะเย็นๆหน่อย
แล้วนอกคือเขาเขาเคลือบเหรอ
หึ
ข้างนอกคือเขาควบเหรอ
เคลือบเคลือบอะไรไม่รู้อ่ะ มันไงรู้สึก มันเย็นๆกินได้ไหม
มันเหมือนยาสีฟันอะ
แต่ก็
มันมันเหมือนยาสีฟันอะ
เออ ใช่ใช่เหมือนยาสีฟันโคเกตนะ
ขอลองเป็นไอ อันนี้ โอเคมาหนูไม่ทราบเหมือนกันนะมันมันคือขนมอีหยังกะ แต่อันนี้รสชาติเหมือนยาสีฟันมากดู อ่ะ
นี่ล่ะ
โบกินไหม
กินกับปูนั่งเลยมึงกินกับพอแล้วกินไม่ออกกับปู กินเลย
ไหนโปรลองกินด้วย
อ่าจะ เออกูมาเหรอ
โอ้โห แม่น่ะ
ไม่อ่ะ อืมเอากินดูก่อนดิ
มันไม่ได้รสชาติอะไรเลยเพราะว่าหนูกินอันนี้ไปแล้ว
อ่ะ
อืม
มันเป็นยังไง
ไม่ออกรสชาติอะไรเลย
รสชาติ โอเคหวานหวานนะ นี่หวานหวานนี่นะ
ไม่ถูกใจเลย
ฮะ
ไม่อร่อยเลย โอเค มา
อร่อยอ่ะ
อันนี้นะคะน้องมีตังเคยกินกินเจลลี่นะคะโอเคกินได้ไหม
ไม่
ไม่เคยกินสักอย่างเลย
เออ
โบต้องขนมสมัยโบราณดูโบราณจริงๆอ่ะอันนี้จะว่าไม่พอแม่เนี่ยน้ำไม่หลุมลุงเนี่ย ขนมเนี่ย
บอนอืม
นี่กินแบบนี้
กินอะไรร่มไหม
หอมเหมือนปีโป้นะ
คุณหนึ่ง
มันหวานอะ มันเหมือนมีโป้นั่นแหละแต่ว่าหนูไม่ค่อยจะชอบรสองุ่นเท่าไหร่
ไหนน้อยปูกินดู
เอ้ย
ลองกินแล้วมันเป็นเยลลี่นั่น
แม่เอาเอาเอาไว้นั่นมาหน่อยได้ไหม
เออที่แรกหนูกินกับโบ้นั่งเลยหนูกินกับโบ้ไปใจแล้วอิ่มแล้ว
รู้สึกมันเปรี้ยวๆอ่ะ
นะ ได้ไหม
ไม่ได้
ง่าย
อะเคยกินแหละแต่ว่ารสชาติอันนู้นมันอร่อยกว่าอร่อย
ต่อไป
เอานี้นะ
ใช่
โอเคเป็น อะไรนะ นกแก้ว
หมากฝรั่งนกแก้ว
หนูเป่าไม่เป็น
ชาบูอ่ะ ชาบูอ่ะ
ฮะ
โปโปเป่าเป็นไหมโป
ชาบู ไม่เป่าวุ้ย
ลองเป่าเลยจ้า
เออควันไม่มีเป่าออกอ่ะไอ้ฟูเลยจะยันยิงกูเลย
จำรสชาติไม่ได้แต่ชอบกินมากๆมันเป่าได้ใหญ่มาก น้องเชื่อไหมว่าแม่ซื้อซื้อไอ้หมากฝรั่งเนี่ย กินกินตั้งแต่เช้าจนยันเย็นเลยอะ
เฮ้ย แม่มันมีสติกเกอร์ด้วยเหรอ
มีไหม
นี่มันมีสติกเกอร์ด้วย เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันลายสวยจังวะ
เออ
นี่ทุกคนดู
อืม
เอาเร็ว
ลายสวยมากเลยอะ แต่จะไม่กินตรงนี้ไม่ได้ก่อนนะ
เคี้ยวก่อนเคี้ยวทั้งหมดแล้วแหละ แล้วก็จะเป่า
แม่
เคี้ยวก่อน
เดี๋ยวกูติดเลือกตายเออ
ลองเป่าเลยอะ
หมากฝรั่งเมื่อกี้นะคะหนูขายออกไปแล้วมันมันมันเคี้ยวเหมือนกระดาษแล้วอะ
มันหวานมาก
หวานมากอะคือหวานแบบ
ต้องต้องต้องเคี้ยว ไอ้หมากฝรั่งนกแก้วอะต้องเคี้ยวให้หมดหวานก่อนหมด เคี้ยวให้หมดหวานมันหวานมากๆแล้วสิ่งนี้มันจะต้องเป่า
อ้าว
ยิ่งกินเยอะมันยิ่งเป่าได้ใหญ่มากชอบมากเลยเด็กๆใช่
จ้ะ แล้วแม่เป่าไหมเป่าเยอะไหม
ฮะ
เป่าไป
เป่าทั้งวัน
<laughs> ฟันไม่ผุบ้างเลยเหรอ
<laughs> เป่าทั้งวันได้หมากฝรั่งนกแก้วแล้วก็เป่าทั้งวันจริงๆอ่ะ
อ่ะเราจะมากินหมากฝรั่งเด็กนะคะทุกคน อ่าปึ๊บอ่ะ เออนี่นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว
เอ้ยโซโก
เดี๋ยวเอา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 
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
อีลูกทรพี โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่นะคะทุกคน
อันนี้จะเป็นของเล่นสมัยเด็กๆเลยมันจะเป็นแบบว่าเมื่อก่อนมันจะมีแบบแบบช็อตด้วยแบบดึงปุ๊บแล้วมันจะช็อตตามมือ
โอ้อย่างนี้ไหม
เออ แต่อันนี้แม่เพิ่งเคยเห็นว่ามันมีแมงสาบด้วย
แต่ว่าหนูก็อยากรู้ว่าทำไมทำไมเขาต้องห่อกระดาษหรือว่ามันมีจริงๆแล้วจะเอามากินสักหน่อย
อ๋อก็เป็นของเล่นสมัยนู้นไงลูก
อ๋อ เป็นไงบ้างคะนะและอาลุงนะคะ คิดถึงสมัยก่อนไหมคะขนมแบบนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์น้องมีตังค์กับปู่ถิตด้วยนะคะบ๊ายบา
บายบาย
ย ขนมยุคสมัยยุคเก้าศู
คุณ
นย์